เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสุพรรณบุรี FC นะครับ โจทย์ในวันนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราต้องการคว้า 3 คะแนนมากๆเลยล่ะครับหลังจากที่มีแต้มตามหลังทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็น 5 คะแนนแล้วล่ะครับ ส่วนทีมสุพรรณบุรี FC เองก็ต้องการ 3 คะแนนในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ พวกเขายังมีลุ้นในการทำแต้มขึ้นมาเป็นทีมอันดับ 3 ของตารางฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเพื่อลุ้นพื้นที่โควต้า AFC Champions League รอบเพย์ออฟนั่นเองครับ เมื่อสักครู่แบ็กอาทิตย์ดาวสว่างนะครับกลับมามีชื่อเป็นผู้เล่นตัวสำรองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดหายไปประมาณ 4 เดือนครับกลับมาเร็วมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม คนส่วนใหญ่ที่เอ็นไขว้หน้าขาดนะครับจะใช้เวลาพักราวๆสัก 6 เดือนด้วยกันแต่นี้อาทิตย์ดาวสว่างเพียงแค่ 4 เดือนกว่าๆครับเจ้าตัวก็กลับมามีชื่อในทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์1 ใน 4 นักเตะกิเลนผยองของเราที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติไทย นะครับเสร็จโปรแกรมกับไต้หวันนะครับสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดาเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยล่ะครับ เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมที่กิเลวัลเล่แล้วก็ต้องแข่งขันกันต่อใน วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ คู่นี้ทำการแข่งขันกันช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก 2 ชั่วโมงเต็มๆเลยล่ะครับหลังจากนั้นฟ้าก็เริ่มเปิดครับ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาดูในส่วนของบูธ กิจกรรมของพี่ๆเหล่าสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ณขณะนี้คือบูธของสปอนเซอร์ครับพริตตี้ชื่อดังนะครับน้องนิกกี้ นี่บูธของ AIA และก็โตชิบ้านะครับ แฟนคลับเกมของเราคนไหนที่มาถึงสนาม เนิ่นๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรดีก็นี่แหละครับบูธกิจกรรมของสปอนเซอร์ใจดีของเรานี่ครับมีเกมให้เล่น เพื่อรับของที่ระลึกเนี่ยอย่างบูธโตชิบ้านี่ก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับของเรา หน้าตาพอสมควรครับ นี่บูธของโคคาโคล่าโค้กนะครับ และก็ยามาฮ่าครับ แหมส่วนใหญ่ มีน้องๆเยาวชนเยอะเลยล่ะครับที่เข้าไปร่วมกิจกรรมกับทางบูธของสปอนเซอร์ของเรา
ขอบพระคุณมากค่ะจากโตชิบ้าว่างๆมารับประทานข้าวเหนียวได้นะคะคนสวย
นี่เป็นบูธของ AIA นะครับ ในฤดูกาลนี้ AIA เข้าไปสนับสนุนสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเล่นเกมกับบูธ AIA เนี่ยจะได้รับชุดแข่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ไว้ครอบครองครับแหมน่าอิจฉาจริงๆ
พร้อมแล้ว ไม่ยังคะ บูธเราอยู่ชื่อบูธเลยนะ โค้ง
นี่เป็นกลุ่มแฟนคลับพันธุ์แท้ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับเห็นทุกๆสนามเลยละครับแหมแต่คุณผู้ชมครับพอใกล้เวลาเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นช่วง 18 นาฬิกานะครับฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยละครับตกหนักมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โหเพิ่งตกหนักมาช่วงบ่าย2ถึง4โมงเย็นนะครับเนี่ย6โมงตกอีกแล้วล่ะครับทำให้เกมแข่งขันคู่นี้นะครับต้องเลื่อนออกไปเตะช่วงเวลา 19:30 น.ครับ นี่เป็นทางฝั่งของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็มามอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสรกิเลนผยองของเรา 300,000 บาทเป็นรอบที่2แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่ใจดีของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราทุกๆเจ้าด้วยนะครับที่สนับสนุนสโมสรของเราในฤดูกาล 2015 ครับ เราพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ภายในสนาม SCG Stadium กันดีกว่านะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นาโออากิอาโอยามะยืนคู่กับสุพันธ์ทองสงแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาสุพรปินากาตาโพมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับสารัตอยู่เย็นมาริโอยูรอฟสกี้ดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมตัวรุก3รายทางฝั่งขวาเป็นกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับฝั่งซ้ายเป็นธีรศิลป์แดงดาสลับยืนหน้าเป้ากับเคลตันซินวาครับ และก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกๆครั้งนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนักเตะกิเลนผยองของเราก็จะมีการแจกลูกฟุตบอลของทางสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทางยามาฮ่าและโคคาโคล่าให้กับแฟนคลับกิเลนผยองนะครับและก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ประเทศฝรั่งเศส1นาทีด้วยกันครับ เป็นทางสุพรรณบุรี FC ครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน SCG ได้ลุ้นจากลูกตั้งเตะครับดัสกรทองเหลาวางบอลเข้าไปพัฒนันต้องชกออกมาก่อนแล้วครับ สุพรรณบุรี FC ครับได้ส่องไกลดูลูกนี้เบามากๆแล้วก็ตรงตัวกวินธรรมสัจจานันท์ด้วย พื้นสนามถูกอมไปด้วยน้ำครับธีรศิลป์ต้องถ่ายทางฝั่งขวากเลตันซินวาตัดสินใจกดเต็มๆเลยละครับแม่บอลมันยังข้ามคานไปไกล และโอกาสใกล้เคียงที่สุดของสุพรรณบุรี FC ครับ ลูกโหม่งของฟานได กวินธรรมสัจจานันท์ ต้องโชว์ super save ครับจังหวะนี้ฟานไดเนี่ยถนัดมากๆในลูกโด่งนะครับแล้วดัสกรทองเหลาครับเรียกฟาวล์ระยะหวังผลได้ ระยะนี้น่าจะเป็นเคลตันยิงไปติดกำแพงผู้ตัดสินมองว่าเป็นลูกแฮนด์บอลครับ ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกนิดหนึ่ง โอ้โหระยะนี้ต้องเป็นดัสกรแล้วครับปั่นด้วยขวา แม่น่าจะใส่สกอร์มากๆครับต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูสุพรรณบุรีเลยล่ะครับเซฟได้เยี่ยมจริงๆเคลตันดึงเข้าขวาแล้ว กดด้วยขวาข้ามคานไปนิดเดียวครับ มีโอกาสได้บุกเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ธีรศิลป์วางบอลเข้ามาเสาแรกโอ้โหแล้วเคลตันโฉบก็ได้ลุ้นเลยล่ะครับแต่ว่าพัฒนันครับจะทิ้งตัวรับไว้ได้สวยครับ อ้าวแล้วก็เป็นฟรีคิกระยะหวังผลของสุพรรณบุรี FC บ้างจากกพันพรใสปั่นไปติดกำแพง การออกบอลยาวๆของกวินธรรมสัจจานันท์ครับบอลตกพื้นหนึ่งจังหวะธีรศิลป์แดงดาสปีด มารับบอลทางฝั่งขวาครับมองไปมีเพื่อนเติมไหมมีครับให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ดึงลงหนึ่งจังหวะแล้วยิงหยอดหยอด มันเบาไปครับมันไม่ข้ามตัวพัฒนันครับแต่ก็ได้ลุ้นเหมือนกัน คาเมโล ได้รับใบเหลืองไปเป็นคนแรกของเกมนี้ครับดัสกรทองเหลาวางบอลเข้ามาแต่ก็ยังไม่เข้ามือผู้รักษาประตูสุพรรณบุรี FC ครับ ลาวสุพรรณเอง นานๆได้สวนทีก็เสียววาบเหมือนกันแหละครับแหมยังดีที่ยิงไม่ตรงกรอบ จังหวะเปิดจากแดนตัวเองอีกครั้งหนึ่งของกวินธรรมสัจจานันท์ครับเคลตันเก็บตกได้แล้วดีดด้วยขวาน่าจะยิงด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ดีดด้วยขวาเนี่ยบอลอมน้ำมันก็เบาไปแล้วครับและโอกาสนี้น่าจะเป็นประตูที่สุดของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแม่ลูกโหม่งของนาโอกิโอยามะชนเสาเด้งออกมาเคลตันซินวายิงไปติดเซฟพัฒนันอีกแล้วครับ เข้ากันหนักแล้วครับ แม่ ฝนมันตกนะครับพื้นสนามมันอมไปด้วยน้ำเบาๆกันสักนิดหนึ่งก็ดีครับ ธีรศิลป์ครับถ่ายบอลเข้ากลางให้กับสารัตพยายามจะแตะออกซ้ายนะครับถูกตัดฟาวล์ก่อนแต่ก็เป็นระยะที่หวังผลได้ของดัสกรทองเหลาแล้วครับ ยืนอยู่หลายคนและเป็นดัสกรปั่นคราวนี้ข้ามคานแล้วครับ จบครึ่งเวลาแรกครับเป็นเกมที่สนุกนะครับแต่ว่ายังไม่มีสกอร์ยัง0-0อยู่ ช่วงพักครึ่งเวลานะครับผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยก็มอบเงิน 300,000 บาทให้กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดและคุณวิรักษ์โหลทองเองก็มอบเสื้อชุดแข่งขันให้กับผู้บริหารของกสิกรคืนด้วยเช่นกันครับแม่เริ่มเกมมาไม่ทันไรครับกสิเดชเวทยาวงศ์ถูกณัฐพงศ์สมณะทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับ ถูกหน่วงถูกเหนี่ยวเอาไว้นะครับแล้วณัฐพงศ์เองก็ได้รับใบเหลืองไปด้วยล่ะครับจากจังหวะนี้เป็นเคลตันซินวาครับรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาต ยิงไปคนละทางกับพัฒนันนะครับแล้วก็เป็นลูกที่ 20 ของเคลตันซินวาในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พุ่งไปคนละทางครับพัฒนัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนครับ1-0 หลังจากนั้นนะครับดัสกรทองเหลากัปตันทีมของเราเจ็บหนักแล้วครับจากการปะทะกับผู้เล่นสุพรรณบุรี FC ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับและผลเอ็กซเรย์ผลตรวจล่าสุดจากคุณหมอพรเทพม้ามณีนะครับโชคดีที่กัปตันโก้นั้นไม่หักแล้วก็เอ็นไม่ฉีกไม่ขาดนะครับแต่ว่าน่าจะต้องพักราวๆสัก 2-3 สัปดาห์ด้วยกัน อ้าวเคลตันซินวาพลิกหลบมาได้สวยครับโอ้โหแล้วมีผู้เล่นสุพรรณบุรีล้อมอยู่3คนนะครับเจ้าตัวตัดสินใจยิงไกลไปเสาไกล แม่พัฒนันรับไม่อยู่บอลมันปลิ้นครับปิ้นแล้วก็ไปเข้าเสาไกล SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำห่าง2-0ครับ แล้วก็เป็นลูกที่ 21 ของเคลตันซินวาในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ
เคลตันซิงวอร์
สุพรรณเองก็เกือบได้ประตูตีตื้นนะครับจากฟรีคิกของจักรพันธ์พรใสกวินต้องโชว์ซุปเปอร์เซฟครับหลังจากนั้นนักเตะที่ทุกคนรอคอยครับอาทิตย์สว่างหายไป4เดือนมีชื่อกลับมาลงสนามแทนที่มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ และเป็นกสิเดชเวทยาวงศ์ครับแม่ไหลให้กับเคลตันซินวาเกือบจะทำแฮตทริกได้สำเร็จ โอ้แล้วลูกแทงทะลุช่องของสุพรรณบุรี FC เนี่ย แล้วโยนเข้ามาแบบนี้ฟานไดเนี่ยถนัดอยู่แล้วล่ะครับลูกขวิดลูกโมงแม่เทคตัวสูงกว่าแนวรับของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแล้วก็โขกเข้าไปตรงตะข่ายครับ สุพรรณบุรีไล่ขึ้นมาแล้วล่ะครับ2-1
สโมสรสุพรรณบุรี FC ได้ประตู
โมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้วครับ ลูกลักษณะแบบเดิมแทงมาถึงณัฐพงษ์สมณะครับแล้วครอสเข้ามาเสาไกลแล้วมีชิดชนกครับโอ้โหอดีตเด็กเก่าของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา สอดตัวขึ้นมาโหม่งเข้าไปตรงตาข่ายในช่วงนาทีที่87แล้วล่ะครับ นี่ครับ สุพรรณทองสงขึ้
สโมสรสุพรรณบุรี FC ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 19 สโมสรสุพรรณบุรี FC ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 19
นไม่ถึงนะครับ ชิดชนกเนี่ย สอดมาหวังผลแล้วครับได้ก็ดีไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับกลับมาตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับสุพรรณบุรี FC หลังจากนั้น ทีมกิเลนผยองของเราก็มีโอกาสอีกเพียงแค่ไม่กี่ครั้งแหละครับ ไม่สามารถทำประตูพลิกขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่งทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับเป็นสุพรรณบุรี FC บุกมาแชร์แต้มกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราไป1-1โอกาสในการลุ้นแชมป์ฤดูกาล 2015 นี้แทบจะหมดลงแล้วล่ะครับก็ต้องไปลุ้นกันเอาในฟุตบอลถ้วย FA คัพแล้วครับที่จะต้องเตะรอบรองชนะเลิศกับทีม Army United ในวันที่ 2 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ